ตรงตรงช่วงหางตาเนี่ยค่ะ ค่ะ ก็เพิ่งทำ facelock baby face lock ล็อกบนมาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะเพราะว่าทำออกมาแล้วมันก็ก็ดีขึ้นดีขึ้นมาก ดีขึ้นแบบเห็นเลยวันเดียว ชื่อหยกค่ะ อายุ สามสิบเก้า ปีค่ะทำ facelock บนค่ะ baby face lock ก็มีปัญหาตรงช่วงหางตามันตกอะค่ะ คุณหมอแนะนำให้ทำ baby face lock เลย ตรงตรงช่วงหางตาเนี่ยค่ะ ใช่มันเลยอยากแบบเชิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
พี่อายุอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สามสิบเก้าค่ะ ค่ะ ก็เพิ่งเพิ่งทำ facelock baby face lock เอ่อล็อกบนมาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะค่ะ
แล้วพักที่ไหนพี่
อยู่บ้านยังไม่มีใครเห็นเลยค่ะ เดี๋ยวก็คงเห็นหน้าเปลี่ยนเองใช่
ตอนตอนมาพี่กังวลอะไรอะครับ ก่อนทำ
ตาหนึ่งเหมือนตามันหางตามันตกอะค่ะ เชิดขึ้น
ตอนแรกมันเป็นยังไงไหนไหนเป็นอย่างนี้
มันชี้ลง
แล้วตอนนี้ล่ะ
มันเชิดขึ้นมาค่ะ ของเราเนี่ยเราเราดูรีวิวเยอะมาก
แล้วทำไมคิดว่าน่าเชื่อถือแบบเออที่นี่แบบไม่หลอกหรืออะไรอย่างนี้
มันมีเคสรีวิวเยอะอะค่ะ ก็ถ้าเกิดมีปัญหาพวกหางตาตกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ทำเลยค่ะ เพราะว่าทำออกมาแล้วมันก็ก็ดีขึ้นดีขึ้นมาก ดีขึ้นแบบเห็นเลยวันเดียว